จั่งซี้ หนูก็ขอบอกแล้วกัน อยู่กทมครับ อา ผู้ติดตามหนูมาแล้ว เม้นแหมอ้าย เจ้ากดใจเฮ็ดหยัง <laughs> ติดตามกลับได้บ่ ยังไม่ว่างเลยค่ะ สวัสดีค่ะ หมอรักษาคนไข้ หมอลำรักษาใจ แล้วหมอนั่นคือไผ ไปนำเขาว่าซั้น <laughs> ยังบ่ทันรู้จักชื่อ หนูชื่อเมเด้อ นางฟ้าบ่หนิ บ่แม่น บ่แม่น <laughs> อันนี้นางสาว บ่แม่นนางฟ้า สวัสดีค่ะ เอาผมหน้าม้าขึ้นแล้วแปลก แปลกที่สุด แปลกแรงตอนนี้ ชื่อน่ารักครับ ขอบคุณค่ะ จักสิเฮ็ดหยัง งึดหลาย สวัสดีค่ะ พากันเข้ามาเบิ่งบ่ <laughs> เบิ่งอิหยัง บอกข้อยแหน่กินหยังคือสิงามแท้ กินข้าวกับคอลลาเจน <laughs> เอาข้าวจ้ำคอลลาเจน ขอบคุณค่ะ หนูกินพวกอาหารเสริมแบบคอลลาเจนน่ะลูก แล้วหนูก็ทาครีมกันแดดนำ หนูก็ทาครีมนำ ดูแลเจ้าของทุกคนสวยคนละแบบอยู่แล้ว ขอบคุณค่ะ ป๊าดคือตารักแท้ เว้าไปติ บ่ทันสระผมอยู่เอาหยังมาตารักล่ะนี่ เบิ่งยังเอาหน้าม้าขึ้นอยู่นี่นี่ ขี้คร้านสระผม ขี้คร้านสระผม จ้ะ คนสวย คนไสครับ อุบลค่ะ <coughs> เสียงก็บ่มี <coughs> แพ้เชื้อ <coughs> ขี้คร้านหรือหนาว อยู่กรุงเทพบ่หนาวเด้อกรุงเทพร้อน ตอนนี้ก็ยังร้อนเพราะว่าแดดแบบจ้าแรง อำเภอหยังครับ โพธิ์ไชยค่ะ อยู่ประเวศเหรอครับ คือรู้วะ แม่น อยู่ประเวศค่ะ เสียงก็บ่มี ฮัลโหล เสียงอยู่ไสเสียง <laughs> ค่ะ ฮ่าฮ่าหน้าจอมันเด้งขึ้นครับ โอ้ยเฮ็ดคือเฮ็ดดีเฮ็ดดีขนาด สวัสดีค่ะ โอ้ย <laughs> ว่าแม่นคนป่วยมาไลฟ์เสียงก็บ่มี ต้องสงสัยสภาพนี้ภูมิแพ้ ภูมิแพ้กิน ภูมิแพ้กิน คือปวดขาแท้บุ บ่แม่นเฒ่าแล้วบ่จักสู สวัสดีค่ะ สิบแปดปีนี่เขาเอิ้นเฒ่าอยู่บ่ ฮึ มาแล้วเอื้อย ครับผม ไปไสมาน่ะว่างหั้นน่ะ สวัสดีค่ะ เข้ามาเม้นเล่นเด้อ I am จะตอบคำถามให้เบิ่ง <laughs> สวัสดีค่ะ ไปซื้อน้ำ หือ น้ำหยังนี่คิดดีบ่ได้เลยวะ น้ำเปล่าปกติหรือน้ำหยัง เอิ้นหาไผได้เลยครับเสียง ก็ว่าเสียงบ่มีก็เลยถามว่าเสียงอยู่ไสเสียง เป็นภูมิแพ้ น้ำบิ๊ก <laughs> เออ คือว่ามันซื้อแนวบ่มีประโยชน์ซั้นดอก สบายดีค่ะ ขอบคุณหัวใจจมค่ะ ดีค่ะ โอ้ย โดนโดนเทื่อเด้อมีคนส่งให้นี่ <laughs> คิดลึกเด้อจ้ะ บ่ล่ะ คือว่าเป็นคือเด็กน้อยคนอื่นเนาะ สมัยนี้ก็น้ำท่อมแม่นบ่ สวัสดีครับน้องอยู่ไส ตอนนี้อยู่กรุงเทพแต่บ้านเกิดนี่อยู่อุบลเด้อ <laughs> สามเทื่อ เทื่อที่สาม เทื่อที่สี่ เทื่อที่ห้าแล้วอุบล <laughs> หนูสิปักหมุดไว้อยู่ <laughs> สวัสดีค่ะ อิหยังใส่สีดำ ใส่สีดำคือคนอ้วนหนิ เอวอะมีอยู่ส่ำนี้แหม